ก่อนหน้านี้ทุกคนคิดเหมือนกันรวมถึงผมด้วยนะ มันจะหมดยุคน้ำมันแล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะแบบ EV ทั้งถนนเลย EV รอดไหมครับ ครับ
ดูจากโครงสร้างราคาไม่รอดว่ะโจ้
จริงเหรอ
ไม่รอด รถยนต์ในค่ายจีนยังแข่งกันเองเลย
อืม
ค่ายบางค่ายผู้บริหารก็ move แล้ว
ผมก็เห็นตามโฆษณาของ Hi-Kool นะว่ามีฟิล์มสำหรับ EV ขอถามแทนใจเพื่อนๆที่ดูอยู่เลย มันเกี่ยวอะไรเหรอครับฟิล์มสำหรับ EV กับฟิล์มติดรถน้ำมัน มันมีผลอะไรเหรอเพราะมันก็ฟิล์มเหมือนกันน่ะ And yo สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับพี่เตอร์เราเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตั้งชื่อ 4 ล้อครับผม วันนี้ทุกคนจะพาทุกคนมาคุยประเด็นร้อนนะครับประเด็นร้อนก็คือเรื่องของรถ EV ในประเทศไทยนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วง สอง ปีก่อนเนี่ยเติบโตเร็วมากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์บางที่เนี่ยวัดกันได้เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์นะแต่ไม่น่าเชื่อนะครับระยะเวลาผ่านไปแค่หนึ่งปีเนี่ยนะเราก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่ทำ dealer รถที่เป็นทั้งรถน้ำมันทั้งรถ EV เรียกว่ามีทุกแบรนด์นะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของรถ EV นะว่ามันไม่รู้ว่าช่วงนี้จะเป็นเพราะเศรษฐกิจภาพรวมอาจจะเป็นเพราะอะไรหลายอย่างด้วยหรือเปล่าที่ทำให้กระแสของรถ EV เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากมาชวนเพื่อนๆคุยกันนะเรื่องตลาดรถ EV แต่ทีนี้เราจะคุยกับใครผมก็เลยนั่งคิดว่าคุยกับคนที่เขาไม่ได้มีส่วนได้เสียกับรถ EV ดีกว่าแต่ว่าอยู่ในวงการคือจะรถน้ำมันหรือรถ EV ขายดีเขาก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าเขาอยู่ในวงการมากว่า สี่สิบ ปีโอ้โหพูดแบบนี้ต้องรู้แน่เลยเพราะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราในปีนี้ด้วยนะครับฟิล์ม Hi-Kool ขออนุญาตไปคุยกับพี่นุกนะครับเรียกว่าคร่ำหวอดในวงการฟิล์มนะเพราะว่าเขาก็เรียกว่าแบรนด์ Hi-Kool เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนะครับอยู่มา สี่สิบ ปีเขาเริ่มตั้งแต่รถน้ำมันเพียวๆรถไฮบริดรถ EV ออกผลิตภัณฑ์มาเยอะแยะเนี่ยก็เลยคุยกับเขาหน่อยละกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างสภาวะตอนนี้เพราะว่าฟิล์มติดรถเนี่ยทุกคนคือคนที่โตคู่กับตลาดรถยนต์นะยิ่งตลาดรถยนต์ประเทศไทยยิ่งโตเท่าไหร่แบรนด์ฟิล์มหลากหลายแบรนด์เนี่ยก็โตตามไปด้วยเพราะว่าออกรถใหม่ก็ต้องติดฟิล์มใช่ไหมแต่วันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าสภาวะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะต้องไปขอความรู้พี่เขาหน่อยแต่ก่อนจะเริ่มไปดูนะผมขอบอกก่อนเลยนะว่าตัวผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะฟังจากผมหรือจากพี่นุกเองเนี่ยคือเรียกว่ามาฟังคนเมาส์มอยกันละกันเป็นแค่ opinion ล้วนๆความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับใช้อ้างอิงอะไรไม่ได้เลยนะเป็นแค่ความเห็นของผมกับของพี่นุกแค่นั้นเองนะครับสนุกสนุกแต่ เร้าใจแน่นอนครับแถมตอนนี้เนี่ยยังมีฟิล์มปลอมระบาดนะหลายคนโดนมาก inbox มาถามเราแล้วที่เขาว่ากันว่าฟิล์ม EV เฉพาะรถ EV เนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ยมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอแล้วมีทั้งเรื่องของฟิล์มเซรามิกฟิล์มเซรามิกเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยไม่รู้ไปเจอกันได้ไงนะครับแล้วก็หลักหลายหมื่นทีเนี้ยเราจะเป็นจะต้องเสียเงินหลายรอบเยอะขนาดนั้นเลยหรอในการซื้อฟิล์มติดรถฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาคุยกันทุกเรื่องให้กระจ่างเลย และตอนนี้นะครับก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับกับพี่นุกนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดแห่ง Hi-Kool
สวัสดีค่ะ น้องโจ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นุกสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจที่ได้เจอวันนี้นะครับ ประเด็นร้อนแรงเตรียมรับลูกค้าเพิ่ม <laughs> เพราะว่าจริงๆผมก็นั่งคิดนะว่าประเด็นเรื่องรถ EV กับรถน้ำมันเนี่ยมันเป็นประเด็นกันมานานมากๆ เราได้อยู่ในช่วงที่ EV ค่อยๆเข้ามาช่วงพีคจนถึงช่วงนี้
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าช่วงอะไร
ค่ะ
ซึ่งตัวผมเนี่ยก็อายุ ยี่สิบเก้า ประสบการณ์ขับรถแค่เอ่อสิบ ปี แต่พี่นุกเนี่ยอยู่ในวงการรถยนต์มา สี่สิบ ปี
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้โจคือพี่ไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์นะตัวพี่แต่
ครับ อ่า
องค์กรพี่ค่ะเจ้าของธุรกิจอยู่ในตลาดรถยนต์มา
เอา อ๋อครับ
สี่สิบ ปีแล้วอ๋อ
อ่าครับ ฉะนั้นเนี่ยเลยเหมาะมากๆเลยที่เราจะมาคุยประเด็นกันตรงนี้คำถามแบบเบาๆเลยนะพี่นุกแบบไม่ดราม่าเลยนะ EV รอดไหมครับในประเทศไทย
คำถามแบบนี้ตอบไงดีล่ะเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเอาจากสภาพตลาดเนาะ
เออ ครับ
ดูจากโครงสร้างราคาไม่รอดว่ะโจ
จริงเหรอ
ไม่รอดจริงๆรถ EV เป็นความแบบนิยมมาพักนึงอะ
ครับ
แต่มีเรื่องของโครงสร้างราคาที่ดั้มกันไปดั้มกันมา
อืม
ตอนนี้คนสับสนละตกลงซื้อดีไหมวะ
อ
อ๋อืแล้วถ้าซื้อแบรนด์นี้มันจะลงราคาอีกเปล่าวะเออราคาลงอีกคราวเนี้ยคนคิดอยู่ไงดูอันนี้เป็นสภาพตลาดนะคะ
ม อืม อ่าแต่แต่แต่ลดราคามันก็ดีต่อผู้บริโภคอะครับ
ต้องบอก ใช่ค่ะถามว่าราคาดีแต่คนมีความรู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงราคายังไม่ลงตัวและที่สำคัญสภาพเศรษฐกิจตอนนี้คุณผู้ชมคนไม่มีตังค์อันนี้หนักมาก
อืม เศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่ อย่างนี้เนี่ยพี่นุกมองว่าแล้วเราจะกลับไปไฮบริดหรือว่าสันดาปอย่างนี้เหรอ
จริงๆคิดว่าสภาพตลาดมันน่าจะยังไปคู่กันค่ะ
น่าจะยังไปได้ต่อเนาะ
ใช่ยังไปยังไปคู่กันต่อเนาะซึ่งมันจะย้อนแย้งกับคำตอบเมื่อกี้นะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะมันจะ
เมื่อกี้บอกไม่รอด
ไม่รอดถามว่าไม่น่าจะได้สภาพลูกค้าที่มันขยับเพิ่มเพราะว่าตอนนี้คนตัดสินใจยากขึ้น
อืม อ่า
อ่าสภาพเศรษฐกิจตลาดภาพรวมของตลาดรถยนต์มันตกลงนะคะการขอ ไฟแนนซ์ การออกรถก็ยากขึ้นเป็นอีกเท่าตัวอืม
อืม อ๋อ คือคำว่าไม่รอดเนี่ยไม่ได้แปลว่าอาจจะมันจะเป็นเจ๊งไปหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่หมายถึงว่าตลาดเนี่ยมันก็คงอยู่แค่นี้ละ
อ่าใช่
กลุ่มคนที่อยากเล่น EV ก็มีอยู่เท่านี้แต่มันคงไม่ได้แบบมาพลิกชนะรถสันดาป
ใช่ค่ะ อ่าถ้าบอกว่าตลาด EV หรือรถน้ำมันใครจะตายก่อนกันคิดว่าเขายังอยู่คู่กันแบบนี้ล่ะ
แต่สัดส่วนก็คงจะเป็นคล้ายๆนี้ละ
ประมาณนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนคิดเหมือนกันรวมถึงผมด้วยนะ คิดว่ามันจะหมดยุคน้ำมันแล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะแบบ EV ทั้งถนนเลย
เออแรกๆเราตื่นเต้นเนาะ no carbon เลยอะใช่ป่ะ
ใช่ ใช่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  ตอนนี้ก็ค่อยๆเห็นความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ แล้วพี่นุ้ว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกไหมทำให้แบบนอกจากราคา
นอกจากราคาตอนนี้ค่ะทั้งอ่ะสภาพที่อยู่อาศัยในการใช้รถไฟฟ้า
อืม
การติดตั้งในตัวชาร์จเนี่ย
ตัวชาร์จ
รวมไปถึงสถานีชาร์จ
อ่า
ยังยังไม่ยังไม่กว้างพอแต่ถ้าถามว่า
อืม
ความพร้อมของกลุ่มผู้บริโภคอีกระดับหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีความพร้อมในการซื้อแหละ แต่ก็ไม่ใช่วงกว้างของ ทั่วไป
อืมคือเราจะสังเกตว่าคนที่มีรถ EV ส่วนใหญ่จะเป็นรถคันที่สอง
คันที่สองคันที่สามใช่
ใช่ไหมแล้วก็มีบ้านที่แบบมีที่จอดรถมีติดตั้งที่ชาร์จได้
ถูกต้องคุณผู้ชม
มันจะน้อยนะถ้าเกิดว่าผมอยู่คอนโดไม่มีที่ชาร์จแล้วต้องไปชาร์จทุกอาทิตย์ตามปั๊มมีไหม
มีแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ยังมีลูกค้าที่ที่บอกว่าพี่ผมต้องเช่าที่จอดรถ
น่าจะมีนะ เช่าที่จอดรถเลยเหรอครับ
อ่าผมต้องไปหาเช่าที่จอดรถที่มีสถานีชาร์จอ่าเห็นไหมมันก็จะมีความยากของของบางกลุ่มอีกเช่นกัน
อื ม อาแต่แน่นอนแหละข้อดีเราก็รู้อยู่แล้วใครที่ใช้รถเยอะๆมันจะประหยัดมาก
อ่า อืม อืมใช่ค่ะใช่
ประหยัดมากแต่ด้วยสภาวะอะไรต่างๆตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วพี่นุกว่ารัฐบาลหรือเรียกว่าฝั่งจีนฝั่งไทยอะไรเงี้ยมีมีผลไหมครับ
ตอนนี้จริงๆเราต้องยอมรับว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยอะค่ะ เราเจอปัญหาเรื่องของสินค้าจากประเทศจีน
อืม
ค่อนข้างเยอะเข้ามาตอนนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่อะเราก็พูดเลยว่าคนเน้นหาของถูกน้องโจ้
อาใช่ผมก็ชอบของถูกนะครับ
อ่า ใช่ไหมเออแต่ของถูกเราจะมีคุณภาพทุกอย่างมันก็อาจจะไม่เจออ่าแต่ว่าถามว่าของถูกแล้วคุณภาพดีมีไหมมีคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ๆ อืม ครับ
Hi-Kool ไง
อาอา
ใช่ป่ะเออ Hi-Kool ไงเออ
เข้าเรื่องฟิล์มแล้ว <laughs> ฟิล์ม
<laughs> Hi-Kool ไง
Hi-Kool ถูกจริงครับผมเห็นใน Facebook ติดรอบคันแค่แปดร้อยเองครับไม่รู้ซีรีส์อะไร
ว้ายต้องบอกว่าเห็นของใคร
<laughs>
Hi-Kool ไหน Hi-Kool จริงเปล่าโอ้
ไม่รู้ครับเพราะว่ามีมีปลอมด้วยเหรอครับ
<laughs> มีนะฟิล์มปลอมน่ะเราต้องบอกว่าก็ต้องถามโจอะว่าโจคิดว่าจริงหรือเปล่าล่ะแปดร้อยก็ค่าช่างไปห้าร้อยแล้วอะเออ
<laughs> ก็ต้น <chuckles> ค่าช่างห้าร้อยต้นทุนฟิล์มเท่าไหร่
เออ
เหลือสามร้อยละ
คือ Hi-Kool จริงเปล่าคุณผู้ชมต้องดูด้วยอะตอนเนี้ย
อืมระวังนะครับระวังช่วงนี้มีระบาด
มัน ใช่ มากมากมากเลยค่ะ
มีระบาด มีวิธีสังเกตไหมครับดูยังไง
เรามีแนะนำนะคะคุณผู้ชมว่าน้องโจ้จะติดฟิล์ม Hi-Kool มาแล้วเนี่ย
อา
ควรดูอะไรบ้างเรามีเนาะหนึ่งใบรับประกันมีเปล่าอ่าคุณไปติดร้านไหนสองใบรับประกันสแกน
อืม อา
คิว อาร์โค้ดได้หรือยัง
อา
อ่าจะมีนะที่แบบว่าติดติดอยู่แต่อ้าวมันมี คิว อาร์โค้ดด้วยหรอ
อา
อ่า มากไปกว่านั้นสิ่งที่ผู้บริโภคเลินเล่อติดเลยลบลายน้ำไปเลย
อาใช่เหมือนผม <laughs>
ลบลบลบเลยยังไม่ทันตรวจเลยใช่เปล่า
อ๋อแต่บังเอิญผมมาติดที่สำนักงานใหญ่ครับก็เลยให้เขาลบเลย
ของแท้แน่ๆของแท้แน่
ของคงไม่น่าจะปลอมนะครับติดติดที่ตึกขนาดนี้นะครับ
<laughs> เรามีวิธีการดูค่ะแม้กระทั่งลาย dot ที่เป็นลายน้ำอ่าอันนี้เดี๋ยวให้โจขึ้นภาพ
อืม
insert ให้นะคะว่าลาย
ได้
dot เป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องฟิล์มเนี่ยผมขอถามเรื่องสภาพตลาดอีกนิดนึงคือช่วงเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นค่ายรถฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาสนับสนุนนโยบาย
อ่า
EV สนับสนุนเรื่องจะแบนเครื่องยนต์ภายในปี สองพันยี่สิบหก ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ายจากยุโรปหลายๆค่ายเนี่ยก็จะบอกว่าจะผลิต EV ล้วนภายในอีกสามปีสี่ปีนับจากนี้แต่ล่าสุดเนี่ยผมเห็นหลายๆอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไอการจะแบนรถเครื่องยนต์เนี่ยเริ่มยกเลิกเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อน
อืม อืมสำหรับโจที่เห็นมาถามว่าไม่แปลกเพราะตอนแรกพี่ก็ตื่นตัวไปแบบนั้นจริงๆเราอะถึงขั้นพัฒนาเลยว่าฟิล์มสำหรับ EV เลยนะเพราะเราเข้าใจว่าสภาพตลาดจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อ่าอ่า
แต่พอผ่านมาที่เราเห็นเนาะสองสามปี
อืม
เริ่มจากปัญหาเรื่องของ โครงสร้างราคาของค่ายรถที่เป็น
อืม
EV
อืม
อ่ะ dump กันแล้ว dump กันอีก รถยนต์ในค่ายจีนยังแข่งกันเองเลย
อืม อืม
น้องโจเออยังแข่งกันเองเลยว่าแบบเออจีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละแบรนด์ราคาก็ต่างกันอ่า
ครับ อา อา ๆใช่
การเลือกของลูกค้าก็ต้องเลือกเยอะขึ้นค่ายไหนให้อะไรให้เท่ากันไหมข้อต่อมาค่ะการนำเข้าอ่ะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบค่ายบางค่ายผู้บริหารก็
อืม
move แล้วจริงๆรถ EV อ่ะมันดูแล้วว่ามันก็เหมาะแหละกับประเทศที่แบบเราทำได้แต่มันมีองค์ประกอบหลายส่วนในการต้องซับเรื่องของเศรษฐกิจเนาะเรื่องของแบบสภาพพื้นที่รวมไปถึงการใช้สอยที่มันได้มาตรฐานจริงๆอ่ะอาทิเช่นอยากออกรถ
อืม ครับ อืม อืม
EV แรกๆมีความสุขมากเลย
อืม
อุ้ยเดี๋ยวจะไปขึ้นดอยนะจะแบบไปเสียบหม้อชาบูนะใช้ไฟ
อา จะไปนอนในป่าสัก สามวัน
ใช่สุดท้ายแบบช่วยตามรถลากให้หน่อย ไปไม่ถึง
<chuckles> อ๋อ
สถานีชาร์จไม่มีเอออะไรแบบนี้พี่ว่าความพร้อมอ่ะอาจจะต้องยืดเวลาของสภาพโดยรวมไปอีกระยะหนึ่งเลยอ่ะอืม
อา อืม อืม ๆ ๆ ส่วนตัวผมก็เชื่อนะว่าสุดท้ายยังไงมันต้องจบที่
อืม
EV อยู่แล้ว แต่อาจจะยืดไปจากเดิมที่เราคิดว่ามันจะมาเร็วๆนี้ อาจจะไปสักระยะสัก สิบยี่สิบ ปีเลยนี่
อ๋ออันนี้เรื่องจริง
แต่จะว่าไปต้องยอมรับว่าช่วงปี สอง ปีก่อนใครก็คิดว่ามันมาละ มันจะมาเปลี่ยนโลกแน่นอน
อืม
รถสันดาปมันจบแล้วจริงๆ
อืม
ผมก็เห็นตามโฆษณาของ Hi-Kool นะ ว่ามีฟิล์มสำหรับ
อ่า
EV ขอถามแทนใจเพื่อนๆที่ดูอยู่เลย มันเกี่ยวอะไรเหรอครับ ฟิล์มสำหรับ EV กับฟิล์มติดรถน้ำมัน มันมีผลอะไรเหรอ เพราะมันก็ฟิล์มเหมือนกันน่ะ
<chuckles> อ่าเห็นไหม
อ่า
ต้องบอกโจแบบนี้ก่อนว่าเราอะทำฟิล์มมาเนอะแล้วเราก็อยู่ในตลาดฟิล์มตั้งสี่สิบปีอะ
ครับ
พี่จะบอกว่าฟิล์มกรองแสงก็เหมือนกันแหละใช้ได้ทั้งรถน้ำมันแล้วก็รถ
อืม
EV
อืม
แต่เราบอกเลยว่าของเราอะเป็น friendly for digital EV car คือเราแม่งเป็นเพื่อนกับรถ
อา
EV เพราะว่าถามว่าต่างกันไหมฟิล์มทุกตัวถ้าคุณใช้กับรถน้ำมันอะสิ่งที่เราได้เหมือนกันอยู่แล้วคือความเย็น
ครับ อืม
เราการันตีนะตัวไหนของเราแล้วก็กัน
ครับ
ไอ อาร์ ได้เท่าไหร่เรามีสเปคให้อยู่แล้วแต่ถ้าพอเป็นรถ
อืม
EV อ่ะคุณผู้ชมแบตเตอรี่มันมีผลต่อการขับ
อืม
อ่าเราเคย test จากค่ายหนึ่งที่เป็นรถ EV เอาแบบระหว่างรถที่ติดกับรถที่ไม่ติดเราก็ติดตัว
อืม
Super Hikool Beyond Ceramic ของเราอ่าแล้วเราก็ขับในเส้นทางเดียวกัน
อา อา
จุดหมายเท่ากัน
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมแบตเตอรี่มันห่างกันนะโจ้เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ เก้าเปอร์เซ็นต์
บางคนบอกเอ้ยน้อยพี่ไงพี่เองเลย
อา
พี่บอกค่ายรถเลยแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง
เก้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ
เออ เก้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายโจ
เยอะนะครับ
เยอะไหม
ก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของทั้งหมดของรถเราก็เรียกว่า สามสิบ กว่าโลอะ
ใช่คือแบบพี่ก็เพิ่งรู้จัก product เขาว่าโอ๊ยคุณนุ๊ก เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันหลายกิโลเลยนะ
ใช่ๆ
เออ
ๆ ๆ
ซึ่งมันไม่มีค่ายไหนทำแต่เอ้ยเราแบบเอ้ยเรา
อืม
test นะให้คุณผู้ชมรู้ว่าเออเนี่ยหลายคนที่ถามว่าเอาแล้วติดอันนี้กับติดรถน้ำมันต่างกันยังไง
อา
เรารถน้ำมันอ่ะถ้าคุณเปิดแอร์แค่ยี่สิบห้าองศาตลอดเส้นทาง
อืม
คุณประหยัดน้ำมันไหมล่ะห้องโดยสาร
ยี่สิบห้า อา
เออห้องโดยสารลดความร้อนร้อนได้น้อยลงอ่ะเออคุณคิดว่าประหยัดน้ำมันไหมคือแบบแบตเตอรี่ของคุณเองรถน้ำมันเนี่ยมันก็จะเบาลงอ่าก็ช่วย save อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันสภาพปัจจุบันมันก็ต้อง
อืม อืม
save ไหมน้องโจ้
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้ก็คือร้อนๆนะครับ ก็ต้องประหยัดทุกเม็ดนะครับ ตอนนี้อะไร
อืม
save ได้ก็ต้อง save นะครับอ่าไหนๆเข้าเรื่องฟิล์มละเพิ่งเห็นว่าอ๋อ
ใช่
EV มันมันก็มีผลเนาะแล้วราคาของฟิล์มมันมีผลมากน้อยขนาดไหนว่าโอเคอย่าง basic เนี่ยเราก็มองว่ามืดๆน่าจะแปลว่ากันความร้อนได้ดี
เหมือนกัน อ่ะ
ใช่ไหมแล้วบางตัวเนี่ยหลักหมื่นมันต่างกันยังไงครับ
จริงๆเราจะไม่ได้ mention ถึงใครนะแต่เราก็อาจจะอธิบายก่อนว่าอย่างของเราอ่ะโตคือเราเป็นฟิล์มของคนไทย
อืม
แล้วคนไทยก็
อืม
โอ อี เอ็ม เข้ามาอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ซื้อแบรนด์เข้ามา
อืม
ดังนั้นค่าแบรนด์
อ่าเราไม่ได้เป็น dealer สั่งสั่งของมา
ใช่ ใช่ ค่าแบรนด์หายละ เราเก็บตรงนั้นมาใส่สเปคที่มันดี
อ่า
ดังนั้นของเราพอเราทำ โอ อี เอ็ม เอง เรารู้ว่าพระอาทิตย์ประเทศไทยเป็นยังไง แล้วเราก็มีการทำ
อืม
Marketing Research ตลอดเพื่อให้ได้ Insight ของลูกค้า
อื ม
เราก็จะเซิร์ฟลูกค้าได้ว่าอันเนี้ยเหมาะสมกับคนแต่ละประเภทอย่างไรดังนั้นพอเราเซิร์ฟได้ตรงราคาต่างๆ
อืม อืม
มันมีความสมเหตุสมผลอยู่แล้ว
อืม
มันก็เลยทำให้เรา mass อยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ย สี่สิบ ปี
อืม
ถามว่าถ้าคุณจะต้องเทียบว่าฟิล์มหลักหมื่นต้องดีกว่าหลักพันจริงไหม
อ่า อ่า
ขึ้นอยู่กับสเปคที่คุณเลือกค่ะ
อ่า
อ่าแต่ถ้ากลับมาบอกว่างั้นแปดร้อยดีนะสิ
อ่าแปดร้อยเลยแล้วกัน
คุณผู้ชมไปหาก่อน ว่า <laughs> มันแท้หรือเปล่า
<laughs>
มันแท้หรือเปล่าเออ
ร้านนั้นอาจจะโดนรวบไปแล้วนะครับ อาจจะหาโค้ดไม่เจอแล้ว
ใช่ มันแท้หรือเปล่า อันนี้
อืม
คืออันเนี้ยเราต้องแบบมี skill ในการเลือกของสเปคฟิล์ม
อาก็
อื่มมีส่วน
ก็เท่าที่ผมฟังเนี่ยถ้าผมเข้าใจก็คือทางของ
อืม
Hi-Kool เขาเรียกว่า config ได้สั่งผลิต
อืม
config ได้ให้ให้เหมาะกับประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ราคาก็คือเป็นเป็นแบรนด์ของเรา มันก็เลยจะไม่ต้องมีค่านู่นค่านี่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็เป็นราคาคนไทย
แต่แต่ตอนนี้ผมเห็นทุกแบรนด์ก็เซรามิกหมดแล้วนะ
มันเป็นเทรนด์น้องโจ้คือคนมีความเข้าใจว่าตัวฟิล์มเซรามิกเนี่ย
ใช่ไหม อืม
มันเป็นฟิล์มที่ดูพรีเมียมสำหรับทุกคน
อ่าดีที่สุดแพงที่สุด
เออแองตอนนี้ตลาดถ้าเธอไม่ได้ใช้
ตอนนี้เซรามิกเก้าร้อยก็มีแล้วนะ
ถูก <laughs> เซรามิกแท้หรือเปล่าอ่ะ
เซรามิกเก้าร้อยมีแล้วนะครับ
นั่นอ่ะต้องถามว่าเซรามิกแท้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า ครับ
เออ คนอาจจะเข้าใจแล้วก็มีความเหมือนที่เรารู้สึกเลยอ่ะว่าแบบ เออ ถ้าเซรามิกนี่มัน luxury
อืมใช่ใช่
มันใช่เออ ตอนนี้คุณติดฟิล์มแล้วฟิล์มคุณยังไม่เซรามิกงั้นคุณตกเทรนด์
อ่า
อ่า แต่คราวนี้ของเรา เราใช้ฟิล์มแล้วก็เป็นคนไทยด้วยดังนั้นเรารู้ว่าสเปคฟิล์มของคนไทยเราควรจะเป็นยังไงเซรามิกควรจะเป็นแบบไหน
อืม
แล้วของ Hi-Kool เซรามิกแท้ทุกตัว
ปัจจุบันผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเซรามิกมันมีหลายแบบ เซรามิกก็คือเซรามิกหรือเปล่า <laughs> เลือกยังไง
อ่า วิธีการดูอ่ะคุณผู้ชมต้องไปดูว่าเอ่อตัวเทคโนโลยีของเขาคืออะไรอ่าทุกคนอ่ะพูดได้แหละ เพราะว่าจริงๆเหมือนที่น้องโจบอกเมื่อกี้แหละเซรามิกก็เหมือนกันมันคือเซรามิกขึ้นอยู่กับว่าคุณไปดูนวัตกรรมของเขาอย่างของ
อืม
Hi-Kool เนี่ยเซรามิกของเราเป็นเซรามิกชั้นนาโนเลยจริงๆ ที่เราผลิตขึ้นมาใส่ในแผ่นฟิล์มซึ่งเป็นโพลีเอสเตอร์เราจะไม่ได้เป็นการฉาบเหมือนคนอื่น หรือเหมือนฟิล์มเซรามิกทั่วไป ส่วนใหญ่เทคโนโลยีในการทำฟิล์มกรองแสงอะค่ะก็คือการฉาบให้มันหนายิ่งคุณหนา
อืม คือมันก็เป็นแผ่นฟิล์มก่อนแล้วเราก็เอาไอเนี่ยมาฉาบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ฉาบคือฉาบอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่อ่าอันนี้เป็นเป็นเทคโนโลยีของเขาเนาะ
เหมือนเหมือนที่สมัยสมัยก่อนฉาบประหลอดว่าเอาประหลอดมาฉาบปุ๊บอย่างนี้
ให้เราเข้าใจเหมือนเมื่อก่อน อ่าคล้ายๆคล้ายๆคนเข้าใจแบบนั้น
อ่า
แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆคุณผู้ชมคือเทคโนโลยีของฟิล์มอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยยิ่งฉาบหนายิ่งกันร้อนดี
ก็ยิ่งกันร้อนดีใช่ไหม
อ่ามันก็เลยทำให้เรากลับไปย้อนนึกถึงสมัยก่อนที่โจบอกแหละว่าฟิล์ม ฉาบประหลอด
อ่า
อ่าแต่ปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนค่ะ
ครับ
พอเป็นเซรามิกเนี่ยเราได้วิวัฒนาการแล้วก็เช็คกับทางโรงงาน ว่าเราสามารถใช้ระดับชั้นนาโนเซรามิกที่แบบว่าสามารถผลิตมาเป็นแผ่นขึ้นมาได้เลย แต่ว่าต้องมีโพลีเอสเตอร์รองรับอยู่ดี
อืม
ดังนั้นพอเราระดับชั้นนาโนเนี่ยเราไม่ได้ฉาบตัวเซรามิกมันอยู่ในเนื้อฟิล์มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสีมันก็จะซีดช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมผมพยายามจะทำความเข้าใจกับเหมือนกับเพื่อนๆพร้อมกันนะครับ
อ่ะกลับไปต่อไม่ถูก
ระดับชั้นนาโนนี่หมายหมายถึงว่า
อนูอนูอนู
อนูใช่ไหม
อ่าอนูของมัน
คือเราแบบ ฟิล์มเราเนี่ยผลิตขึ้นมามันเป็นเซรามิกเลย
ใช่
ถ้าจะมีเนี่ยต้องเป็นตัว Beyond
Beyond นี่คือกันร้อนดีจริงๆ อันนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมที่เคยใช้เนี่ย
ครับ
มีหลายเสียงที่ตอบมาว่าเออมันมันเย็น
แน่นอน
เย็นไหม
เย็น
เย็นไหมใช้เองใช่ไหม
คุ้ม คุ้มค่าใช่ครับติดติดอยู่หลายคันเหมือนกันครับ
คุ้มค่า
คุ้มค่าล่าสุดก็ไปเจอเฮียมาเฮียก็บอกคุ้มค่ามากอ่ามืดมืดขอมืดมืด
เคยมีอะไรในรถไหม
มีอะอะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคย
อีเฮียเนี่ยมันติดทุกตัว ทุกตัวค่ะ
อืม
ถ้าได้คุยกับพรีเซนเตอร์เนาะก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เซ็นง่ายๆเขาเป็นคนที่เลือกแล้วเลือกอีกมาตั้งแต่แบบ
ครับ อืม เฮ้ยแต่รุ่นพี่ในกลุ่ม Supercar ผมที่เขาแบบมีรถสี่สิบห้าสิบคันเขาก็ติด Hi-Kool นะ
อ่า
เออ
อ่ะอย่างง่ายๆค่ะท็อปณัฐเศรษฐ์
อ่าพี่ท็อป
Supercar หลายคันเหมือนกัน แล้วก็เลือกติดทั้ง
ครับ
super Hi-Kool แล้วก็ Hi-Kool ด้วย
อื
อ่าแล้วแต่ประเภทของรถต้องบอกแบบนี้
ม อ่าพูดพูดถึงการกันความร้อนหน่อยดีกว่าเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าถ้าอยากกันความร้อนดีๆอ่ะความเข้าใจผมด้วยคือต้องเอามืดเยอะ
ถามว่ามีส่วนไหมมี
ๆครับ
ส่วนแค่เป็นความรู้สึกหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าคนจะเข้าใจว่าแม่งยิ่งทึบยิ่งดี
ความรู้สึก ใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการช่วย soft สายตาระดับหนึ่งแต่การกันความร้อนดีเนี่ยทุกอย่างมันกักเก็บไว้ที่ตัวแผ่นฟิล์มอยู่แล้วต่อให้คุณใช้ฟิล์มดำสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นสเปคธรรมดาทั่วไป no name เลยก็ได้อะ
อืมอืม
แล้วถ้าคุณไปเทียบกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีนวัตกรรมดีๆอ่ะมันต่างนะ
อืม อ๋อต่างครับผมมีโอกาสใช้รถไฟฟ้าแล้วศูนย์เนี่ยแถมฟิล์มมามืดเลยโอ้โหแต่แสบแขนมาก
อืม สเปคฟิล์มมีส่วนแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือความเข้มนะมันช่วยแบบ soft สายตาให้เรารู้สึกทึบสบายแสงไม่จ้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมหรือส่วนผสมมีส่วนเพราะถ้าคุณเป็นฟิล์มที่ป้องกัน
อืม อืม
ไอ อาร์ ได้ดี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ
อืม
แม่งแบบความร้อนไม่รู้สึกอยู่แล้วแต่พื้นฐานของคุณสมบัติของเซรามิกคือมันอมความร้อนไงทุกค่ายนะอันนี้แบบว่าไม่ใช่แค่เราจะบอกว่าพื้นฐานเลยของเซรามิกคุณสมบัติคือการอมความร้อน
อืม <chuckles> อา อันนี้คือวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์อ่า
ใช่การอมความร้อนค่ะแต่ถ้าคุณได้ฟิล์มที่กระจายความร้อนได้ดีอ่ะคุณลอง test ดูจากการจับเวลา
อืม อืม
เราเชื่อว่าถ้าคุณยิ่งขับการกระจายความร้อนได้เร็วแอร์คุณทำงานหนักช้าลงอ่าเหมือนกับช่วงแรกที่เราขึ้นรถแล้วแอร์ต้องเปิดแบบโหดัน
อืม แรงแรงแรงจัดเต็มครับ
แรงๆใช่ใช่แต่สักพักเดียวเท่านั้นแหละไม่เกินสิบห้านาทีแป๊บเดียวขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของฟิล์มแต่ละอย่างที่แบบกระจายความร้อนได้ดีด้วยแต่ถ้าสมมติพี่เอาฟิล์มที่แบบทึบมากแต่ไม่ใช่เซรามิกแต่เป็นฟิล์มอ่า
อืม อืม
sputter อ่ะง่ายๆกับเทียบกับฟิล์มเซรามิกเซรามิกอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านิดนึงเพราะมันย้อนกลับไปที่คุณสมบัติเขาไงว่าเขาอมความร้อนแต่ถ้าเป็นฟิล์มสะท้อนฟิล์มประหลอดอะยังไงความร้อนมันก็ไม่อยู่เพราะมันสะท้อนออกไปหมดละถามว่าเราจะรู้
อืม ครับ ใช่ อา แต่ก็จะติดปัญหาเรื่องไม่ผ่านสัญญาณ
ถูกค่ะเราจะรู้ได้เลยเวลาเราขับรถ
อืม ชีวิตลำบากนะทุกคน
ใช่คุณ พร้อมหรือเปล่าที่จะแบบว่าขับไปแล้ว จี พี เอส ไม่แล่น
อา
คุณพร้อมไหมที่ขับแล้ว Easy Pass ไม่ผ่านอ่าใช่
สัญญาณ เน็ตห่วยอย่างเงี้ย อา ถ้าอย่างผมเมื่อก่อนเนี่ยจะเอาแบบขอกันร้อนดีสุด เอายังไงก็ได้อะ ขอแบบเข้าไปปุ๊บเย็น
อืม
เข้าไปปุ๊บเย็น ผมเคยใช้อยู่ประมาณ สอง เดือนต้องไปเปลี่ยน เพราะว่าสัญญาณอะไรไม่ได้เลย แต่กันร้อนดีจริง กันร้อนดีจริง อันนี้ยอมรับเลย กันร้อนดีมาก แต่มันใช้ชีวิตจริงไม่ได้ มันลำบากใช่
ก็ถ้าไม่อยากเลือกยากมา Hi-Kool เลยโจ
อา Beyond Ceramic นะครับ
มา Hi-Kool เลย
วันนี้พี่นุกลดให้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อไม่ใช่
โอ้โฮ ใช่โอ้โฮ
ไม่ใช่
รีบตอบเลยไม่ใช่นะ
ตายเลยตายตาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามา Hi-Kool อ่ะคุณชอบแบบไหนมีเอาใจคุณอะเซรามิกฟ้าใสอันนี้แบบก็ตอบโจทย์เนาะเราเลือกให้ตามคุณลูกค้าต้องการเลย
อืม มีทุกระดับราคา
อืมใช่ค่ะ
พร้อมแนะนำลูกค้า
คือเอาความชอบคุณได้เลยกับงบที่คุณมีแต่ขอให้คุณได้คุยกับ
อืม
Hi-Kool จริงๆนะอ่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนที่บอกค่ะว่าสภาพตลาดเนอะด้วยความที่สภาพเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแบบลำบากหลายคนบอกว่าโอ้เก็บเงินไว้แบบใช้ฟิล์มใช้ฟิล์มมันเป็นส่วนที่มันเพิ่มเติมอ่ะ
อืม อา
เออเป็นส่วนเพิ่มเติมแต่ถามว่าบางคน
คือชีวิตไม่ลำบากอะ หมายถึงว่าถ้าไม่เปลี่ยนฟิล์มชีวิตก็
ใช่
ก็แบบยัง ยังเดินได้อยู่
ถูกถูก
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าคุณเลือกแล้วเหมือนบอกค่ะว่าถ้าคุณคิดว่าจะเลือกใช้ฟิล์มตอนนี้ก็อยากให้มีความแบบตั้งใจในการเลือกนิดนึงเพราะว่าฟิล์มปลอมมันเยอะจริงๆช่วงนี้อืม
อืม ครับไหน ๆ เข้าเรื่องใช้ยาว ฟิล์มหมดหมดอายุนี่ดูยังไงครับ?
เลย อ๋อจริงๆของ Hi-Kool รับประกันทุกตัวเจ็ดปีค่ะน้องโจแต่ว่าพอถ้าคุณสังเกตได้เนอะมันจะมีลูกค้าล่าสุดลูกค้าขับรถมาติดตัว
อา
R Series ของเรา
อา
อ่าติดมาติดฟิล์มมาตั้งนานแล้วสิบปีแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า
อ๋อ โอ้โฮ
ว่ามันหมดอายุแต่ผมรู้แค่ว่าแม่งมันเริ่มร้อนแล้วว่าอะไรเงี้ย
อา อ๋อ ครับ
อ่าเราก็จะบอกว่าของเราอ่ะ
โอ้ใช้คุ้มจริง คนนี้ใช้คุ้มมาก
ใช่อันนี้ยอมรับเลยอ่ะพี่ยังตกใจต้องบอกว่าจริงๆฟิล์มที่หมดอายุอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกได้ว่าฟิล์มเรามันซีดลงรู้สึกสักแบบห้าปีขึ้นไปแล้วอ่ะโจอ่าสองอาจจะไม่ถึงห้าปีนะแม่งพองเคยเห็นไหม
อืม อืม อาๆ
รถที่แบบเราขับตามคันหน้าเฮ้ยเหมือนแผลพุพองเลยอ่ะ
ๆ อา ๆ ใช่เหมือนแบบติดฟิล์มเองเปล่าวะ <chuckles>
เออใช่อย่างเงี้ยอันเนี้ยฟิล์มหมดอายุ
อา อ๋อครับ
อีกอันหนึ่งที่ขับขับตามไปแล้วแบบโหลุ้งสวยเลยม่วงทั้งแผ่น
อา อา ๆ
อ่าอย่างเงี้ยคือฟิล์มหมดอายุจริงๆคุณผู้ชมมีวิธีการดูได้แต่ถ้าของ
อืม
Hi-Kool อะเริ่มดูได้เลยตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปเพราะเราการันตีในเจ็ดปีถ้าคุณอยู่ในเจ็ดปีค่ะคุณกลับมาเคลมในที่ที่คุณไปติดได้เลย
ครับ โอ้โฮเรียกว่าคุ้มค่าแล้วกันนะครับ
อ่า
ติดครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียว
ใช่
เราได้ใช้ของดีคุ้มค่าคุ้มราคา
ถูก
แล้วก็ใช้ยาวๆ ไม่ต้องเป็นห่วงดีกว่า อย่าไปนั่งลุ้น แปดร้อย ในเน็ตนะครับ ไม่ ไม่ดี
<chuckles>
ไม่ดีนะ ไม่ดี เดี๋ยวจะเสียหลายรอบเยอะกว่า
อืม
นะครับ อ่ะ ฟิล์มอาคาร
อืมต้องบอกว่าจริงๆ Hi-Kool อ่ะมีทั้งอาคารและรถยนต์
ครับ
แต่คนอ่ะบางคนยังไม่เข้าใจโจแบบเอ้ยทำแต่ฟิล์มรถหรือเปล่าจริงๆเราทำฟิล์มอาคารด้วยนะคุณผู้ชม
อ่า เอาเอาเอาฟิล์มรถก็ไปแปะกระจกบ้านได้ไหม
ถามว่าแปะได้ไหมแปะได้อะถ้าคุณรับได้นะในอนาคตอะเพราะว่าจริงๆมันแค่ไปใช้ผิดประเภทอย่างฟิล์มรถยนต์ที่เหมาะกับการติดรถยนต์เพราะเรารู้ว่ารถยนต์อะได้แบบต้องวิ่งอยู่แล้วในท้องถนน
อืม ครับ อ่า
มีการระบายความร้อนมีการจอ
อ่าลมมันผ่านตลอด
อ่าใช่
ครับ
แต่อาคารน่ะมันอยู่กับที่ไง
อ่า
เออ ถ้าเอาฟิล์มเซรามิกไปติดอาคาร ก็อนาคตก็อาจจะมีการเสี่ยงเรื่องของกระจกแตกได้
อ๋อ เพราะเซรามิกมันอมความร้อน นี่วันนี้เราเพิ่งเรียนรู้มา
ใช่ เห็นไหม
อ่า
อันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานเนอะแล้วถามว่าตึกมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน
ครับ อืม
มันอยู่แบบนั้นแหละเออ
ครับ มันก็เลยเสี่ยงนั่นเอง
ดังนั้น ถูก แต่ว่าถ้าเราติดเป็นตัวฟิล์มอาคารเนี่ย ด้วยสเปคมันเหมาะกับฟิล์มเป็นอาคารเป็นกระจกบ้านอยู่แล้ว
ครับ
การทอนแสงเนี่ยมันช่วยได้ดีเลยสำหรับแบบบางคนที่แบบว่าไม่นิยมติดผ้าม่าน
อา
เออ ไม่นิยมติดมูลี่ ติดฟิล์มสวยกว่าล่าสุดจูโน่แฮร์ไง
อืม ครับ อา
สวยไหมที่โจไป
สวยเย็นฉ่ำ
แอบ mention ถึงเพชรจ้า เขาให้ไปติดถึงที่จูโน่แฮร์เนี่ยทุกบาน
<laughs> อืม
Hi-Kool นะคะรวมไปถึงห้อง
โอ้โฮ
วี ไอ พี อะ
ห้องไพรเวต
ที่เป็นเออห้อง private
โอ้โฮ ห้อง วี ไอ พีร้านทำผมมีห้อง
เออ
วี ไอ พี นะครับ อย่าลืมไปซื้อเมมนะครับ
ใช่
ที่เพชรจ้าขายอยู่ ห้าแสน นะครับ เมม
นั่นแหละค่ะ
<laughs>
ถามว่ามีผลเวลาติดแล้วมันเย็น คุณผู้ชมแต่เคยมีลูกค้าเรือนกระจกสำหรับปลูกต้นไม้ได้ไหม
ครับ อืม
ติดได้คุณผู้ชม แต่ว่าพัฒนาการการเติบโตของต้นไม้อีกเรื่องนึงนะ
แต่แต่ต้นไม้จะโตหรือเปล่าอะ อา
ต้องบอกเลย เพราะว่ามันกรองแสงสีเขียวไง
อ
เออ มันก็จะมีผลเรื่องของเออคลอโรฟงคลอโรฟิลการสังเคราะห์แสงใช่ค่ะแต่ถามว่าก็ติดได้ต้นไม้คุณเย็นอะแต่ถามเติบโตไหม
ืม การสังเคราะห์แสง อืม
ไม่แน่ใจอะ
<laughs> อ่า ก็มีซีรีส์สำหรับอาคารเหมือนกัน
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน
ใช่ ซึ่งตอนนี้ถามว่าคุณอยากทดสอบว่าเอ๊ะมันติดแล้วดียังไง
นะครับ
จูโน่แฮร์ใช่ไหมคะ
อา
กาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขาฟิล์มไฮคู
กาแฟนมันไทยทุกสาขา วันนี้นะครับนะ ถือว่าได้เปิดมุมมองนะครับ ต้องขอบคุณพี่นุ๊กมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ผมฟังนะครับ
โอ้ขอบคุณครับน้องโจ้
ก็ใครสนใจนะครับ ฟิล์ม Hi-Kool จะตัวไหนก็ตามนะครับ ก็ติดต่อพี่นุ๊กส่วนตัวได้ที่ไลน์นี้เลย <laughs> ไม่ใช่ ติด อ่ะ ติดต่อ Hi-Kool ได้หรือ dealer ใกล้บ้านท่านที่มีโลโก้ฟิล์ม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
Hi-Kool นะ แต่ แปดร้อย อะไรเงี้ยอย่า อย่าไปติดนะครับ ของปลอมนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจ แล้วก็สามารถเข้ามาติดได้ เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศพันกว่าสาขานะคะ
อืมอืม
แล้วก็สามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ในทางเพจ Hi-Kool Film Thailand
อ่า
แต่ถ้าคุณผู้ชมชมอยู่ในช่อง loc bkk นี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อมาทาง Inbox ค่ะ เรามีส่วนลดพิเศษและของพรีเมียมพิเศษให้กับคุณผู้ชมเพิ่มเติมไปกว่าเดิมด้วย ติดต่อมาที่ Inbox นะคะ
อ่า จัดไปครับ พี่นุ๊กขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ